สำหรับเทคนิคต่อไปนะคะ ที่เราจะใช้ในการสร้างวินัยในตนเองให้กับเด็กนั่นก็คือการเบี่ยงเบนพฤติกรรมหรือการเบี่ยงเบนความสนใจของเด็กนั่นเองค่ะ เราจะใช้เทคนิคนี้ก็ต่อเมื่อเด็กมีพฤติกรรมที่กำลังจะแสดงพฤติกรรมที่ไม่พึงประสงค์อะค่ะ หรือว่าพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสม หรือที่เราเรียกว่าพฤติกรรมกลุ่มไฟเหลืองนี่เองค่ะ เดี๋ยวเราลองมาฟังกันนะคะว่าเราจะใช้เทคนิคนี้กับพฤติกรรมใดบ้างและใช้อย่างไรค่ะ
ค่ะ อา กับสำหรับเทคนิคนะคะในการเบี่ยงเบนกิจกรรม <clears throat> ส่วนใหญ่เนี่ยมันก็จะเกิดขึ้นกับในครอบครัวแล้วก็โรงเรียนเนาะ แต่ขอยก
อืม
ยกตัวอย่างในเรื่องของการที่จะเกิดในที่โรงเรียนก่อนแล้วกันนะคะ เพราะว่าอยู่กับเด็กหมู่เยอะนะคะ เรื่องประจำเลยของครูที่ต้องเจอ ก็คือ ก เรื่องของการแย่งของเล่น
แน่นอนเลยค่ะ ทุกวัน
ใช่ เพราะว่าเด็กเนี่ยเขาก็ ส มักที่จะสนใจอะไรใกล้เคียงกันเนาะ หรือเห็นอะไรที่ตัวเองสนใจก็จะเข้าไป
อืม
คราวนี้เนี่ยเด็กเล็ก ๆ เนี่ยค่ะ เขายังไม่มีเทคนิควิธีที่จะเข้าไปคุยกับเพื่อนดี ๆ ว่า เฮ้ย เธอ ๆ ฉันขอเล่นหน่อย อะไรอย่างเงี้ย
อุ๊ยเราอยากเล่นจังเลยเราเล่นด้วยกันนะเราแบ่งปันกันไม่ใช่ละค่ะ
เรา อา ใช่ เขาก็เดินเข้าไป แล้วเขาก็หยิบกันดื้อ ๆ พอหยิบปุ๊บมันเกิดอะไรขึ้นคะ มันก็จะเกิดการทะเลาะวิวาทขึ้นในห้องอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
การแย่งของเล่นกันเกิดขึ้น
ถ้าครูไม่ได้สังเกตหรือไม่ได้สนใจเนี่ย ครูส่วนใหญ่ก็จะจับเด็กแยกกันเลย หรือบางคนก็อาจจะริบของเล่นอันนั้นออกมาเลย
อืม
แบบไม่ต้องเล่นทั้งคู่ อะไรอย่างเงี้ย
ซึ่งมันเป็นการแก้ปัญหาที่ได้ผลเร็วแต่ไม่ช่วยอะไรเลยไม่ช่วยให้เด็กเกิดการเรียนรู้เกิดการคิดหรือส่ร้างวินัยอะไรให้กับเด็กเลย
ใช ใช่ค่ะ วิธี เทคนิควิธีก็คือเราอาจจะหากิจกรรมอื่นที่มันดูน่าสนใจมา แล้วก็นำเสนอว่า เนี่ยครูมีกิจกรรมอีกกิจกรรมหนึ่งนะคะ หนูอยากไปเล่นไหมนะคะ เด็กที่เขาสนใจเราก็พยายามดึงดูดเขาไปเพื่อลดการที่จะเกิดพฤติกรรมแบบนั้นเกิดขึ้น อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อันนี้คือคุณครูแนะนำกิจกรรมก่อนที่เด็กจะแย่งของเล่นใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
คือเตรียมกิจกรรมสำรองไว้เลยรู้แน่ๆว่า
ใช่
เดี๋ยวเด็กกลุ่มนี้จะต้อง
เอาแล้ว อา
มาเล่นด้วยกันแล้วก็แย่งของเล่นละ
ใช่ค่ะ อีกเรื่องหนึ่งก็คือในเรื่องของ อ่า พฤติกรรมเวลาอยู่ที่บ้าน อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เด็กบางคนเนี่ย บางคนเนี่ยเคยเห็นไหมคะ เด็กเขาติดตุ๊กตาเนาะ เด็กส่วนใหญ่จะมีตุ๊ก ตา ที่เขาเรียกอะไรนะ
หรือผ้าเน่า
ใช่ ผ้าเน่า น้องเน่า หมอนเน่าอะไรของเขาอะ
อืม
เขาจะติดตัว ถ้าพ่อแม่บางคนเนี่ยไม่รู้ ก็คือเหมือน อ่า บางคนเนี่ยครูกิ๊ฟเคยเจอ ก็คือลูกเนี่ยเป็นเด็กผู้ชาย แล้วก็ติดตุ๊กตามากเลย แต่คุณพ่อเนี่ยกลัวลูก กลัวลูกเบี่ยงเบน ก็เลยเอาตุ๊กตาน่ะไปทิ้ง
อืม
คราวเนี้ยพอ พอทำแบบนั้นปุ๊บอะ กลายเป็นว่าพฤติกรรมของน้องอะมันหยุดชะงัก เนาะ พอน้องมาที่โรงเรียนปุ๊บ น้องจะไม่ทำกิจกรรมอย่างอื่นเลย จะเข้าไปเล่นแต่ตุ๊กตาเหมือนแบบขาดสิ่งนี้
อืม
มานานมาก อะไรอย่างเงี้ยค่ะ อันเนี้ยต้องระวัง เพราะว่าการที่เราไปดึงหรือไปแย่งหรือไปทิ้งของที่เป็นของรักของเขา อะไรอย่างเงี้ย มันจะทำให้ ให้เด็กอะเกิดพฤติกรรมที่ถดถอยลง เพราะฉะนั้นถ้าคุณพ่อเห็นว่า เออ น้องติดตุ๊กตา อยากจะให้น้องไปทำกิจกรรมอื่นบ้าง คุณพ่อก็หากิจกรรมอย่างอื่นเสริม เออ มาเล่นต่อตัวต่อกันไหม โดยที่คุณพ่อน่ะเข้าไปเล่นด้วยหรือทำกิ่จกรรมร่วมด้วยอะค่ะ
ใช
ก็จะเป็นการที่จะดึงดูดความสนใจน้องได้
จริงๆแล้วการเบี่ยงเบนกิจกรรมหรือความสนใจของเด็กอีกอย่างหนึ่งที่ใช้ได้ผลเลยก็คือคุณพ่อคุณแม่หรือคุณครูเนี่ย่
ใช
เข้าไปมีส่วนร่วมในการเล่นกับเด็ก
ใช่
ใช่ไหมคะจะสังเกตได้เลยคุณพ่อคุณแม่อยู่ตรงไหนหรือคุณครูอยู่ตรงไหนจะมีเด็กอยู่ตรงนั้นแน่นอน
ค่ะ ใช่ สมมุติว่าคุณครูเดินไปที่มุมหนังสือนิทาน เอาแล้ว เดี๋ยวเด็กเดินตามไปแล้วคุณครูเล่านิทานเรื่องนู้น
เด็กก็เดินตาม
เรื่องนี้ เรื่องนั้นให้หนูฟังหน่อย อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
คือเด็กอะเขาอยากมีคนเล่นด้วย มี อยากมีปฏิสัมพันธ์ด้วย อะไรอย่างเงี้ยค่ะ คุณพ่อคุณแม่ควรหากิจกรรมที่ทำร่วมกับลูก คุณพ่อคุณแม่ส่วนใหญ่อะ เวลา เวลาอยู่บ้านอะ เรา เราก็รู้อะเนาะว่าเราเหนื่อย เพราะว่าตัวอย่างของครูกิฟเองอะ ครูกิฟก็เหนื่อยเหมือนกันเวลาที่กลับไปบ้าน แต่เราไปเจอเขาอะ แล้วลูกเราก็ไม่ใช่หุ่นยนต์เนาะ มันไม่มีกลุ่ม ปุ่มแบบกด stop อา
กดปิด
แบบ เฮ้ยหยุดเล่นก่อน
หยุดทำงาน
สิบนาที แล้วก็แบบ เออ มาเล่นกันใหม่ อะไรอย่างเงี้ย ไม่ได้ เขาก็จะชวนเราเล่น อะไรอย่างเงี้ย เราก็ต้องหาอะไรไปเล่นกับเขา พ่อแม่บางคนเนี่ยเปิดทีวีให้ลูกดู เปิด iPad เพื่อลด เพื่อลดสิ่งต่าง ๆ เหล่าเนี้ย
อืม
มันทำให้เด็กอะไม่เกิดพัฒนาการการเรียนรู้อะค่ะ
อ่า
โดยเฉพาะการทำงานร่วมกับคนอื่น
จริงๆแล้วคุณพ่อคุณแม่หลายคนเนี่ยก็มองว่าเด็กนั่งหน้าจอนิ่งเลยเด็กมีสมาธิจริงหรือเปล่าคะ
อา ถามว่ามันมีสมาธิจริงไหม สมาธิอาจจะได้ค่ะ แต่ว่าคุณพ่อคุณแม่จะเสียประโยชน์เรื่องของทักษะทางสังคมของน้องไป ใช่ไหมคะ เพราะว่าเด็กจะไม่มีปฏิสัมพันธ์กับคนอื่นเลย ไม่ได้พูดคุย พัฒนาการทางเรื่องของภาษาก็จะลดลงตามไปด้วย อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ครูปอนเคยอ่านงานวิจัยค่ะเขาบอกว่าการที่เด็กดู iPad ดู YouTube ดูดูคอมพิวเตอร์หรือว่านั่งหน้าจอทีวีนานๆเนี่ยจะทำให้เด็กมีโอกาสเสี่ยงหรือมีแนวโน้มที่จะเป็นโรคสมาธิสั้นสูงมาก
อืม อืม ใช
เนื่อ่งจากว่าภาพในจอทีวีมันแวบตลอดเวลา
ค่ะ ใช
มันเปลี่ยนได้เร็วมากคือตัวเขานิ่งแต่เหมือนใจเขาไม่นิ่งเลยในสมองเขาคิดตลอดเวลาใช่ไหมคะ
่ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ เพราะว่าพวกสื่อโทรทัศน์ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เขาบอกว่ามันเป็นภาพตัดผ่านมันจะเร็ว ๆเนาะ ก็มันก็ทำให้เด็กอะใจร้อน
อืม
เป็นคนที่ไม่รู้จักรอคอยด้วย เหมือนเปิดปุ๊บติดปั๊บ ต้องได้ดูปุ๊บเลย อะไรอย่างเงี้ย เรื่องของการรอคอยก็จะลดลง
ค่ะ
เรามี เราเห็นประโยชน์มันน้อยนิด แต่ว่าโทษมันก็มีค่อนข้างเยอะเหมือนกันค่ะ
เรียกว่าโทษมหันต์เลยก็ว่าได้นะคะ
ใช่ แต่ถามว่าเด็กสมัยเนี้ยหลีกเลี่ยงต่อการใช้เทคโนโลยีได้ไหม ก็คือไม่ได้ ถามว่าให้ เขาก็ต้องเรียนรู้เทคโนโลยีด้วย เพราะเขาก็ต้องอยู่ร่วมกับคนอื่นที่ใช้เทคโนโลยีเหมือนกัน แต่ว่าจะใช้ยังไงให้มันพอดี ค่ะ
ค่ะ ตรงนี้ครูปอนก็ฝากไว้ด้วยนะคะ ว่าการเบี่ยงเบนพฤติกรรมหรือกิจกรรมสำหรับเด็กเนี่ย ไม่ควรใช้ iPad โทรศัพท์มือถือ หรือว่าการดูทีวีมาเป็นตัวมาเป็นพฤติมาเป็นกิจกรรมที่ใช้ในการเบี่ยงเบนนะคะ เนื่องจากว่าโทษอ่ะเกิดขึ้นมากมายเลยค่ะ เราไม่สามารถคาดการณ์ได้เลยว่าต่อไปลูกเราจะเป็นยังไง บางเด็กหลายๆคนนะคะที่ เรียกได้ว่า เป็นเด็กที่มีความต้องการพิเศษจากเทคโนโลยีเหล่านี้ จากการดูจากการติดเทคโนโลยีเหล่านี้ตั้งแต่ยังเล็กนะคะ ตรงนี้ครูบอลขอฝากไว้นิดนึง คุณพ่อคุณแม่อาจจะคิดกิจกรรมหรือหากิจกรรมอื่นๆที่น่าสนุก และเด็กได้มีส่วนร่วมในการลงมือกระทำมาเล่นร่วมกันนะคะ